วันนี้จะพาทำน้ำพริกกะปินะจ๊ะ ขั้นตอนแรกเอากะปิไปพอฟอยล์จี่ในกระทะฮะ จะได้หอมๆ เครื่องเคล้าของเราก็ตามนี้เลยจ้า ใช้พริกขี้หนู โขลกลงไป เผ็ดน้อยเผ็ดมากตามชอบ กระเทียมก็เช่นกันจ้ะ ตามชอบเลย ละเอียดแล้วก็ใส่กะปินะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งแห้งป่นนะจ๊ะ อันนี้คือกุ้งแห้งที่เราไปป่นไว้ เวลาโขลกก็ทำง่ายหน่อยนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ปรุงรสอื่นๆ เราจะไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับกะปิที่เราใช้เนาะ อ่า ก็ใส่มะเขือลงพวงลงไปบุกก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ก็คลึงๆคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลาย เติมน้ำสุก น้ำมะนาว รสชาตินี่ตามชอบเลย ขั้นตอนการทำน้ำพริกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ